สมมุติว่าทุกท่านอยากจะส่งออกสินค้าของทุกท่านออกไปในต่างประเทศ หรือว่าถ้าทุกท่านอยากจะทำเรื่องของ AI อย่างจริงจัง ต้องมี partner ไหมก็ต้องมีนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนธรรมดา น้องๆ หลายคนจะเดินเข้ามาถามผมบอกเออพี่เคนเขาอยากมี connection ที่ดีมากขึ้นเนี่ยจะไปหาจากไหนหรอ เขาไม่ได้รู้จักใครเลยตระกูลเขาก็เป็นตระกูลปกติ ผมก็จะนึกถึงตัวเองนะ ตั้งแต่วัยเด็กว่าผมหาแบบนี้มาได้ยังไง การสร้าง first impression eye contact การใช้น้ำเสียง อันนี้เป็น framework มาแถมให้ care CARE แต่ผมปรับตัวอักษรนิดหน่อย เขาบอกว่าวิธีการเซลล์ที่ดีที่สุดคือทำให้คนที่คุณขายของเนี่ยตอบ yes ให้ได้อย่างน้อย 3 ครั้งก่อน แล้วครั้งที่ 4 เดี๋ยวเขาจะ yes เอง ก็เลยอยากจะมีเป็น guideline เล็กๆน้อยๆนะครับ มีประมาณ 7 pillar ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ
Did you just say what I thought you said? Yes.
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
อีสานเป็นอะไรได้อีกบ้าง Soft Power Go Inter Wellness Hub ลุ่มแม่น้ำโขง หรือจะเป็นเกษตรพรีเมียมส่งออกสู่โลก เมืองนวัตกรรมแห่งใหม่ และอีสานยังเป็นอะไรได้อีกมากมายครับ มาหาคำตอบกันได้ที่งาน The Secret Sauce Business Weekend 2025 Global อีสานส่งออกอีสานบุกตลาดโลก ปีนี้เราจะไปปิดเมืองพลิกขอนแก่น ให้กลายเป็นเทศกาลผู้ประกอบการที่ใหญ่ และก็ม่วนที่สุดในอีสานครับ บัตรใบเดียวเก็บครบหมดเลยครับ Main Stage อัปเดตเทรนด์ธุรกิจ กลยุทธ์การเติบโตจากผู้เล่นตัวจริง Expertise Stage Up Skill แบบ MBA ในยุค AI จัดเต็ม Business Matching Party 4 ปาร์ตี้ในวันเดียว ชนแก้ว สังสรรค์ เจอ partner ที่ใช่ Exhibition เดินบูธ solution ธุรกิจครบวงจร ตอบโจทย์ทุกการเติบโต พบกันวันที่ 4-5 กรกฎาคมนี้ที่ KICE ขอนแก่นครับ ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ 10 Event นะครับ สูตรลับในการหา Connection Partner แล้วก็ Network ครับ ทุกท่านที่ฟังอยู่ในวันนี้ มีใครที่คิดว่า Connection ไม่สำคัญบ้างไหมครับ เชื่อว่าไม่มีนะครับ จริงๆ Connection สำคัญมากนะครับในการทำธุรกิจ แต่มันไม่ได้หมายถึง Connection เรื่องของเส้นสาย เรื่องของใต้โต๊ะ เรื่องของการยัดไส้ เรื่องของการที่มันมีข้อได้เปรียบบางอย่างเนาะ แต่ผมกำลังจะพูดถึงการหา partner เพื่อต่อยอดธุรกิจของเรา ต้องยอมรับครับว่าวันนี้ know who อาจจะสำคัญกว่าแค่ know how ด้วยซ้ำ แต่ว่า know who ในความหมายของผมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราแค่รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแบบเดียวนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะหาคนที่มาเติมเต็มช่องว่างที่เราทำไม่ได้ หรือเขามีจุดแข็ง ที่ต่างจากเรา1บวก1แล้วกลายเป็น3กลายเป็น10ได้ โลกวันนี้มันเต็มไปด้วยความท้าทายมากมายนะครับเอาแค่ยกตัวอย่างเรื่องเรื่องเดียวนะครับสมมุติว่าทุกท่านอยากจะส่งออกสินค้าของทุกท่านออกไปในต่างประเทศถามว่าต้องมี partner ไหมต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะจะเป็น distributor หรือจะเป็น co-investment ก็แล้วแต่มุมมองหรือว่าถ้าทุกท่านอยากจะทำเรื่องของ AI อย่างจริงจังต้องมี partner ไหมก็ต้องมีนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ consult ที่เข้ามาช่วยหรือว่าคนที่ให้บริการเรื่องของ Digital Transformation เรื่องของแพลตฟอร์ม คือ partner ในมุมมองของธุรกิจที่วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยกันเนี่ยมันคือหลากหลายมุมมองที่ทำให้ธุรกิจเราเดินหน้าได้มากขึ้น collaboration แล้วทำให้ธุรกิจทะยานไปสู่อนาคตได้มากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ต้องการจะทำให้ธุรกิจของตัวเองนั้นเติบโตมันสำคัญมากๆนะครับ สิ่งที่อยากจะชวนคุยในวันนี้เป็นเหมือนกับ playbook ละกันที่ผมลองไป สรรหามาแล้วก็ไปค้นคว้ามาให้นะครับว่าเราจะมีวิธีในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า business networking อย่างไรคือผมเอากรอบนี้ก่อนเนาะกรอบในเวลาเราไปอีเวนต์งานต่างๆเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่หา connection ได้ง่ายที่สุดนะครับ คือเราไม่ต้องนัดกินข้าวกับใครที่บางทีเราไม่ได้มีเส้นสายแบบนั้นเนาะแต่ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาน้องๆหลายคนจะเดินเข้ามาถามผมบอกพี่เคนเขาอยากมี connection ที่ดีมากขึ้นเนี่ย เขาจะไปหาจากไหนหรอเขาไม่ได้รู้จักใครเลยตระกูลเขาก็เป็นตระกูลปกติผมก็จะนึกถึงตัวเองนะตั้งแต่วัยเด็กว่าผมหาแบบนี้มาได้ยังไง คือนอกจากหาจากงานของเราก็คือผมได้สัมภาษณ์คนเนาะแล้วก็เก็บ connection เหล่านี้มาเรื่อยๆมาต่อยอดทำประโยชน์ร่วมกันอีกแบบหนึ่งก็คือผมก็ไปจอยอีเวนต์ต่างๆวันนี้มีทุกวันนะครับอีเวนต์มีทุกวันนะฮะทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น business seminar เป็น tech conference เป็นสัมมนาวิชาการนะครับหรือแม้กระทั่งทำ business matching เนี่ยจริงๆธนาคารหลายแห่งเขาก็ทำแบบนี้ให้หรือภาครัฐตามกระทรวงต่างๆกรมต่างๆเขาก็มีให้ตามหมวดหมู่ที่เราสนใจคุณสนใจเรื่อง tech เรื่องส่งออกคุณสนใจเรื่องการค้าขายคุณสนใจเรื่อง HR ก็จะมีอีเวนต์แบบนี้ให้คุณไปร่วมแล้วก็สามารถไปหา connection ได้ สิ่งที่ผมอยากจะเล่าตรงนี้เพราะว่าเป็น passion ส่วนตัวของ The Secret Sauce นะครับรายการเราเนี่ยนอกจากทำรายการแล้วเราก็มีอีเวนต์เนาะเรามีอีเวนต์ที่เราไปอีสานเรามีอีเวนต์ประจำกรุงเทพ The Secret Sauce Summit แล้วเราก็มี The Standard Economic Forum ผมว่าเราเป็นแพลตฟอร์มให้กับทุกคนมาหา partner ที่ใช่ แล้วก็สามารถสร้าง Impact ให้กับประเทศได้ก็เลยอยากจะมีเป็น guideline เล็กๆน้อยๆนะครับที่ จริงๆก็ไม่ถือว่าเป็นทฤษฎีอะไรที่เลิศล้ำอะไรแต่ว่าเป็นทฤษฎีที่ทำให้เราได้ทบทวนแล้วกัน มีประมาณ7 pillar นะ7 pillar คือ7เสา แล้วเดี๋ยวผมไล่ไปทีละเสาจริงๆถ้าใครมีปากกาก็สามารถหยิบขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าสามารถที่จะทำเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกันได้ เรื่องแรกก่อนมันคือคำว่าต้องรู้จักตัวเองก่อนครับ คือการจะไปหา connection เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร และตัวเองมีอะไรที่จะ offer ให้ได้บางคนเรียกว่าเหมือนกับมี I need กับ I can นะ I need คือฉันต้องการอะไร หรือว่า I can เนี่ยฉันสามารถทำอะไรได้ ก็ต้องเคลียร์ก่อน ผมมีประมาณ 3 อย่างที่อยากให้ทุกท่านตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับ 1. อะไรคือ value proposition ของบริษัทคุณครับ What makes your business unique คือธุรกิจของคุณมีอะไรที่แตกต่าง โดดเด่นที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะยกตัวอย่างละกันผมเป็นหนูทดลองให้ เช่น The Standard หรือว่า The Secret Sauce ถามว่าเรามีอะไร ผมว่าเรามี 2 อย่าง อย่างแรกคือเราเป็นสะพานที่เชื่อมนะครับ เชื่อมระหว่าง policy maker หรือว่า CEO เนี่ยไปถึง quality audience ก็คือทุกท่านเนี่ยแหละครับที่ฟังผมอยู่เนี่ยถือว่าเป็น quality audience มาก ยินดีฟังคลิปยาวๆยินดีฟังเรื่องยากๆได้ เพราะว่าเป็นคนคุณภาพนะครับ เป็นสะพานเชื่อมตรงนี้ ซึ่ง value proposition เนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีเยอะนะในอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ อันที่ 2 Standard มีอะไร ผมเชื่อว่าเรามี storytelling ผมไม่กล้าเรียกว่า quality innovative อะไรเหล่านั้นมากนะ แต่ว่าเราเชื่อว่าเราเล่าเรื่องเก่ง เราเล่าเรื่องที่เข้าใจยากให้เข้าใจง่ายได้ เป็นต้นนะ คุณลองเขียนออกมาครับ อะไรคือ value proposition ของทั้งตัวองค์กรคุณหรือว่าตัวสินค้าของคุณ ข้อที่ 2 ครับ เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งมาทำในปีนี้ภายในเหมือนกันนะ นี่แอบเอามาเล่า คือ your ideal partner profile คือ list มาเลยว่าคุณอยากได้ partner แบบไหน Who can help you grow ถ้าคุณอยากจะเติบโตคุณต้องการ partner แบบไหน เช่น Standard วันนี้เราอยากไป global มากขึ้น ผมก็ต้องการ global เนาะ global partner เช่น ผมต้องการ consult ระดับโลกที่มาทำงานร่วมกันกับผม ขอยกตัวอย่างชื่อท่านหนึ่ง เช่น McKinsey เรามีซีรีส์เรื่อง CEO Priorities อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะเราอยากได้ระดับ global นะครับ ถ้าทุกท่านอยากจะทำเรื่องของเทคโนโลยีสมมตินะครับ อยากทำ product ที่มันมี innovation คุณก็อาจจะไปจอยกับหน่วยงานวิจัย ซึ่งมีทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชน หรือภาคการศึกษา เช่น คุณอาจต้องไปจอยกับมหาวิทยาลัยมหิดลไหมที่เขามีเรื่องการแพทย์แบบนี้เป็นต้นนะครับงั้นต้อง list ออกมาให้ออกว่าใครครับที่ทำให้คุณนั้นเติบโต 3 ครับก็คือ your networking goals ครับ คือคุณมองหาอะไรกันแน่ อันนี้สำคัญนะ รู้อะไรไม่เท่ากับรู้จักตัวเอง คุณมองหาอะไรกันแน่ คุณมองหาเงิน คุณมองหา strategic partnership คุณมองหาการขยายตลาดไปต่างประเทศ ขยายไปตลาดต่างจังหวัด คุณมองหาอะไรกันแน่ หา partner ทางเทคโนโลยี หรือของ Standard วันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะเราทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ เรียกว่า development journalism คือสกู๊ปข่าวเชิงลึก ผมหา partner นี้เลยครับ สิ่งที่เรียกว่า knowledge partner คือเราต้องการ partner ที่ให้ข้อมูล insight กับ The Standard ถ้า The Standard ไม่มีข้อมูลทุนจีนแบบ insight เช่นในสภาอุดหรือว่าคนที่ทำอุตสาหกรรมที่เขามีคู่แข่งเป็นทุนจีนจริงหรือทำมาค้าขายกับทุนจีนจริงๆผมไม่สามารถที่จะมีข่าวดีๆได้ถ้าผมไม่ partner กับ BOI คนที่เป็น Board of Investment คือดึงดูดการลงทุนมาที่ประเทศไทยเนี่ยผมจะไม่รู้เลยว่าวันนี้เขามีแผนอะไรแล้วผมจะเอาข่าวเหล่านี้มาบอกพวกคุณยังไง หรือตอนก่อนหน้านี้ใน The Standard หรือ Secret Sauce หลายตอนน่ะที่มีสัมภาษณ์เช่นททท.ผมมีสัมภาษณ์เรื่องกรรมการท่านหนึ่งของททท.อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเราไม่มี knowledge partner งั้น3ข้อนี้ผมอยากให้ลองนึกดูดีๆนะครับทุกท่าน ใช้เวลานิดนึงนะผมใช้เวลาเป็นเดือนนะครับในการเขียนมันออกมากับทีมงาน value proposition คุณคืออะไร ideal partner profile คุณเป็นอย่างไรและ networking goals ของคุณนั้นคืออะไรเสร็จแล้วลองเขียนลองนี้ออกมาเป็น partnership wish list เขียนออกมาเลยชื่อบริษัท ชื่อ investor หรือว่าเป็นชื่อบุคคลที่คุณต้องไปหาความรู้ด้วยคุณต้องไปคุยกับคนคนนี้เขามีความรู้ด้านนี้เป็นพิเศษอย่างเช่นบางทีผมก็แอบนัดกินข้าวนะกับคนที่เก่งด้าน sustain มากๆเพราะผมไม่รู้เรื่องนี้ผมแอบนัดกินข้าวกับคนที่ รู้เรื่องพลังงานมากๆเพราะผมอยากได้ความรู้เรื่องนี้แบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับว่าข้อแรกก็เลยสำคัญมากว่าคือ clarity นะครับ know what you want and offer นะคุณมีอะไรดีและคุณอยากได้อะไรกันแน่ ถ้าใครลอง list ออกมาข้อนี้แล้วมีคำตอบอันหนึ่งอยากทำ นั่นก็คืออยากจะไปลุยธุรกิจในต่างจังหวัดถ้าใครเป็นคนกรุงเทพหรือว่าส่วนกลางหรือเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่ในภาคใต้ภาคเหนือแต่อยากไปลุยธุรกิจในภาคอีสานครับ อีสานนี่ถือว่าเป็นแหล่งทองคำนะเป็นแหล่งที่มีการเติบโตแล้วก็มีนักธุรกิจจำนวนมากมีประชากรสูงนะครับอยู่ในตรงนั้นแล้วก็ยังมีลุ่มแม่น้ำโขงด้วยข้ามไปลาวได้นั่นเป็นพื้นที่ที่จริงๆ World Bank ก็มองมาครับว่ามีโอกาสศักยภาพทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะครับ1นะ2หรือว่าถ้าท่านเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือว่าบ้านเกิดอยู่ที่ภูมิภาคนั้นนะครับในอีสานหรือใกล้เคียงเนี่ย แล้วอยากจะพาธุรกิจของคุณเติบโตนะไปในระดับที่ประเทศหรือว่าระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคหรือว่าไปถึงระดับโลกผมว่างานนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะครับงานที่ The Secret Sauce กำลังจะยกพลไปปิดเมืองขอนแก่นครับ เราจะไปขอนแก่นกันปีที่แล้วเราไปอีสานมารอบนึงก็ไปขอนแก่นนี่แหละแต่ปีนี้เราจะขยายมากขึ้น เราจะขยายมันจะไม่ใช่ The Secret Sauce Summit อีสานแล้วครับทุกท่านแต่มันจะเป็น The Secret Sauce Business Weekend ครับ แล้วใช้คำว่าอีสาน 2025 ม่วนหลายแน่นอนเพราะว่าอะไรครั้งนี้เราจัดงานคู่ขนานกันนะครับกับงานใหญ่เลยนะฮะของอีสานก็คือ Creative Economy Agency หรือว่าก่อนหน้านี้ก็คือ TCDC OKMD นี่แหละครับแก๊งประมาณนี้แหละ เขาทำงานที่ชื่อว่าอีสาน Creative Festival ครับเขาจัดเนี่ยเรื่องของงานสร้างสรรค์เรื่องของดนตรีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ก็ผู้จัดงานเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันกับคนที่จัด Bangkok Design Week ผมไปจัดควบคู่กับเขาเพราะว่างานนั้นมีคน 200,000 คนมาลงอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วโอ้มีกิจกรรมเยอะมาก เรา partner กันเห็นไหมฮะผมก็ partner กับ CEA ผมบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นผมจะพานักธุรกิจ 3,000 คน ไปถล่มอะไปถล่มเมือง แล้วงานครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อน จะเป็นการปิดครับ ปิดเมืองปิดบางถนนเลย ปิดคืออะไร คือมีงาน Main Stage ส่วนกลาง แล้วก็ Expertise Stage ส่วนกลาง ที่อยู่ในฮอลล์ใหญ่เราจัดที่ KICE นะครับ ก็ถือว่าฮอลล์ใหญ่มากเลย จุได้ 3,000 คนเลย 2 ฮอลล์นะฮะ มีบูธ มีกิจกรรมมากมาย มี pavilion มี one stop service มากมาย แต่ว่าเราไม่ได้ทำแค่นั้น เราจะทำสิ่งที่เรียกว่า business matching party มีปาร์ตี้ฮะมันต้องม่วนฮะ มันต้องสนุก ผมจะ co กับ YEC นะครับ Young Entrepreneur Chamber นะครับ หรือหอการค้าที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย co กัน ไปดูตามร้านอาหาร หรืออาจจะเป็นบาร์นะ แล้วไปจัด Business Matching Party ในร้านนั้นๆ ร้านเด็ดๆ ของขอนแก่นอยู่ตรงไหนเนี่ย เราจะไปปิดร้านกัน แล้วก็ทำเป็น Business Matching Party มีกิจกรรมไม่น่าจะมีประมาณ 4 side event เช่นเวทีเรื่องส่งออก เวทีเรื่อง investment ผมจะพา private equity ที่เขาชอบลงทุนใน consumer product หรือว่า lifestyle brand ซึ่งมีอยู่ในอีสานเยอะเนี่ย พาไปให้เขาไปดูตลาดว่าเขาจะลงทุนตรงไหนได้บ้าง เวทีส่งออกผมก็จะพา partner ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องให้เขาไปช่วยนะครับพวกคุณเนี่ยในการทำให้ธุรกิจโตส่งออกไปได้ แล้วก็มีผู้ประกอบการที่เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกัน ที่เขาส่งออกไปแล้ว หรือว่า go global ไปแล้วเนี่ยมาเรียกว่าชนแก้วในงานวันนั้น มีเวทีที่เกี่ยวข้องกับ tourism ซึ่งผมพูดกับ TCEB TCEB คือคนจัดงาน MICE ทำยังไงให้เมืองรองนะครับสามารถขึ้นมาเป็นเมืองหลัก กระตุ้นไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวแต่ว่าการจับจ่ายใช้สอยให้ได้ แล้วก็จะมีเวทีที่ผมอยากฟังมากคือเวทีเทคโนโลยี เวทีนี้มีคนตอบรับแล้วคือดรทิวนะครับ QTFT เนี่ยจะไปช่วย curate แล้วก็ออกแบบคอนเทนต์ จะเอางานวิจัย จะเอาสตาร์ทอัพจะเอา Deep Tech เนี่ยไปลง แล้วก็เอา VC เนี่ยไปลง เพื่อทำให้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีการจับมือกันในเรื่อง tech เพราะว่าการจับมือในเรื่อง tech มันไม่ใช่แค่จับมือในเชิง Product อย่างเดียว มันมีจับมือในเชิง Process Innovation จับมือในเชิง Business Innovation ได้ด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่างานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ 4-5 กรกฎาคมที่ขอนแก่นเนี่ยมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างเป็นเทศกาล ผมเลยเรียกว่าเป็น Business Weekend น่ะคือเป็นสุดสัปดาห์ของผู้ประกอบการของนักธุรกิจของเจ้าของกิจการ ไปรวมตัวกัน ไปม่วนกัน ไปหาโอกาสกัน ไปเติบโตกัน มาเรียนรู้กัน แล้วก็มาชนแก้วกันด้วยนะครับก็เรียนเชิญนะครับ บัตรเริ่มขาย Blind Ticket ตั้งแต่ 25 มีนาคม หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนนะครับโปรโมชั่นเป็น Early Bird ก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ มาหา partner กัน แล้วก็ใช้framework เมื่อสักครู่ได้เลยนะ ถ้าคุณทำการบ้านไอตัว clarity หรือว่า know what you want and offer ได้แล้วเนี่ย คุณก็มีโอกาสนะครับ pillar ที่ 2 ครับ อันนี้เป็นแบบตรงไปตรงมา แต่จริง ๆ ก็ช่วยเยอะนะครับ ก็คือการสร้าง first impression the art of the first impression นะครับ คือมันเป็นเหมือนกับข้อต่อแรกอะเวลาคุณเจอ partner อะไรต่างๆ นี่ผมก็จะสอนน้องๆเลยนะว่า first impression เนี่ยสำคัญมาก การแต่งตัว ความมั่นใจนะครับแล้วก็ความถ่อมตัวทุกอย่างเนี่ยจำเป็นหมด eye contact การใช้น้ำเสียง แล้วก็เวลาเปิดตัวเนี่ยแทนที่จะบอกว่า สวัสดีครับ ผมเป็น CEO ของ The Standard เฉยๆเฉยๆเนี่ยอาจจะแนะนำเพิ่มหลังจากนั้น เช่นบอกว่าผมเป็น CEO The Standard ผมช่วยธุรกิจในการสื่อสารไปถึงกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าเป็น Thought Leader ผ่าน Storytelling ที่เราสามารถ craft ได้เห็นไหมฮะคือมันมีวิธีการขายของตัวเองแบบที่มันไม่ได้ขายตรงๆอ่ะคือเล่าให้ฟัง ถ้าคุณธุรกิจเป็นธุรกิจที่บอกว่าผมคือธุรกิจ XYZ ที่สามารถที่จะช่วยธุรกิจลด cost ได้ 40% ผ่านเรื่องของ AI driven supply chain solution เห็นไหมฮะคือนอกจากแนะนำแค่ สินค้าและบริการทั่วๆไป ถ้าผมบอกผมทำสำนักข่าว The Standard ทุกคนก็โอเค ผมทำรายการ The Secret Sauce ทุกคนก็โอเค แต่ผมเปลี่ยนมุมมองผมเป็นสะพานเชื่อมนะครับไปสู่กลุ่มคนที่ตรงกลุ่มให้กับคุณได้ ผ่านเรื่องของ quality storytelling อันนี้ก็เป็นการสร้าง first impression และอย่าลืมครับสำคัญที่สุดก็คือต้องฟังครับ listen more than you speak ครับ คือต้องสนใจในตัวเขา คือผมก็เจอหลายคนนะครับในงานหลาย ๆ ที่เข้ามาพูดเรื่องตัวเองพูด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 10 นาทีแล้วก็เดินไปเลย แล้วก็งง ๆ นิดนึงเนาะเพราะการสร้างบทสนทนาที่ดีคือการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับก็อาจจะตั้งคำถามการฟังเขามากขึ้นนั่นคืออันที่2นะครับก็มาทำได้ในงานอีสานนะครับ อันที่3ครับเขาเรียกว่า strategic networking be at the right place นะคือการจะหาโอกาสเหล่านี้เนี่ยต้องเลือกงานที่เหมาะสมสมมุติว่าคุณสนใจเรื่องของเทคโนโลยี คุณก็อาจจะไปตาม Industry Conference ที่มันเกี่ยวข้องท่านระดับโลกก็เช่น Web Summit นะครับเรื่องของ CES เนาะ Consumer Electronics แบบนี้เป็นต้น หรือว่าใครสนใจเรื่องของอาหารก็ THAIFEX อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ หรือว่าผมสนใจเรื่องผู้นำผมก็ไปงาน Davos World Economic Forum มาคือเลือกให้ถูกเลือกงานก็สำคัญนะครับ ข้อที่ 4 ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็น framework มาแถมให้ จริง ๆ ผมอ้างอิงมาจาก framework ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะ CARE CARE แต่ผมปรับตัวอักษรนิดหน่อย แล้วก็แอบไปคุยกับ ChatGPT มานะ ให้ทุกคนเนี่ยมี guideline นะครับในการสร้าง meaningful conversation คือผมว่าประเด็นสำคัญของการสร้าง networking คือการสร้าง meaningful conversation นะครับ เวลาที่เราสร้างบทสนทนากันเนี่ยลองนึกภาพตาม CARE ลองทำตามนี้นะครับ อันแรก context ครับ เวลาจะเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ start with share ground เช่น สมมติคนเดินมาหา Secret Sauce เนี่ยหาผมเนี่ยเดินเข้ามาแทนที่จะโปรโมตตัวเองเลยก็บอกว่า เฮ้ย ผมเพิ่งดูตอนล่าสุดของ Secret Sauce เองเลยนะ ที่พูดเรื่อง AI สมมตินะครับ มันก็จะเป็นการสร้าง first impression ที่ผมพอที่จะแชร์ เรื่องของ common ground ตรงนี้ได้ หรือว่าอีกอันนึงที่จริงๆ หลายคนก็ใช้ก็คือ small talk นะ small talk เช่น คุณมาเที่ยวอีสานบ่อยไหมขอนแก่นนี่มาครั้งแรกหรือเปล่า ปกติเคยไปอุดรอุบลไหม อาหารอีสานที่คุณชอบคืออะไรนะครับ ลักษณะการชวนคุยเนี่ย ก็มีข้อควรระวังอย่าชวนคุยเรื่องการเมืองแล้วกันเนาะยกเว้นว่าคุณไปเวทีเรื่องการเมืองนะก็อาจจะหลีกเลี่ยง อีกเรื่องหนึ่งจริงๆก็ชวนคุยได้แต่ก็ต้องอย่าล้ำมากก็คือเรื่องฟุตบอลนะฮะถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ช่วงนี้เขาก็อาจจะไม่ได้แชมป์หลายๆแชมป์เนาะแต่เดี๋ยวได้แค่แชมป์ลีกอยู่แล้วแหละเราก็ชวนคุยเบาๆแล้วกันอย่าชวนแรงหรือว่าแฟนแมนยูอย่างเงี้ยคุณก็อย่าไปแซวเขามากนะครับ ข้อ 2 ครับเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ย A ครับA คือ ask and listen ก็คือ show curiosity นะ curiosity อันนี้จะคล้ายๆกับเรื่องการหา value proposition หรือว่าหา need ของฝั่งตรงข้าม การถามคำถามที่ดีคือการถามคำถามว่าเขาต้องการอะไร เช่น อะไรคือความท้าทายของคุณในอุตสาหกรรมของคุณในวันนี้ครับ เช่น วันนี้สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการมากที่สุดในปีนี้เป็นอย่างไร หรือปีนี้เศรษฐกิจธุรกิจในมุมมองของคุณเป็นอย่างไร แล้วตัวธุรกิจคุณคิดว่ามีอะไรที่คุณอยากเติมเต็มหรือต้องการ บางครั้งอาจจะได้คำตอบที่ตรงกับเราครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ทักษะการฟังของคุณแล้วว่าฟังแล้วตีความออกมาเป็นเรื่องอะไร คุณอยากจะต่อยอดอย่างไร มันตรงกับ business ของคุณมากน้อยแค่ไหน บางทีอาจจะไม่ตรงนะครับ แต่การทำ business networking ที่ดีคือไม่ได้จะไปเอาผลประโยชน์อย่างเดียว คุณ refer ได้ เช่นบอกเขาสนใจเรื่องของ sustainability ผมมีสตาร์ทอัพเรื่อง climate tech พอดี ผมสามารถลิงก์ให้ได้นะ แล้วก็ไป follow up ทางอีเมล จริงๆ ผม co กับฝรั่งหลายคนเขาก็ทำแบบนี้นะเขาช่วยให้เลยนะครับ โดยที่เขาไม่ได้คิดอะไรเลย อันที่ 3 ครับ R ครับ R คือ relate and add value กลับมาแล้วจำได้ไหมครับ เราต้องมี value proposition offer ไปเลยครับ offer insights หรือว่า connection หรือ value proposition ที่องค์กรคุณมี เช่น เฮ้ย ผมเองเนี่ย สามารถที่จะช่วยทำ branding ให้กับสินค้าของคุณได้ เพราะว่าผมมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการทำ digital marketing แล้วก็ทำเรื่องของ branding อย่างนี้เป็นต้น เฮ้ย ผมสามารถที่จะช่วยออกแบบเรื่องของ packaging สินค้าคุณได้นะ เพราะว่าเรามีความเชี่ยวชาญด้านนั้น ก็ offer ไปเลย ถ้าเกิดคุณสามารถ offer แล้วมันตรงกับข้อ 2 เมื่อสักครู่คือคุณถามไปแล้วพอดีเนี่ย match พอดี วันก่อนผมเพิ่งทำฟังคลิปคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปของฝรั่งที่เขาชอบไปถามคน ว่าเคล็ดลับความสำเร็จของธุรกิจคืออะไรใน IG อ่ะน่าจะมาจากเท็กซัสนะ ถามดีมากเลย มีท่านหนึ่งตอบดีเขาบอกว่าวิธีการเซลล์ที่ดีที่สุดคือทำให้คนที่คุณขายของเนี่ยตอบ yes ให้ได้อย่างน้อย 3 ครั้งก่อน แล้วครั้งที่ 4 เดี๋ยวเขาจะ yes เองอย่างนี้เป็นต้น เช่น คุณคิดว่าครอบครัวสำคัญไหมครับ ใช่ครับสำคัญ แล้วตอนนี้คุณคิดว่าลูกของคุณเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตใช่ไหมใช่ครับ แล้วคุณคิดว่าถ้ามีอาหารที่สามารถช่วยทำให้ลูกคุณสุขภาพดีได้ในราคาที่เหมาะสมคุณอาจจะลงทุนไหม ก็ใช่ครับ อันที่ 4 ก็อาจจะ offer สินค้าเราไป นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ อันนี้มันอาจจะกาวๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าการที่ทำให้เขา yes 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 ไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นการค่อยๆ เขาเรียกว่า probe ตัวเขาได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นทักษะ A กับ R เนี่ยมันเลยต้องใช้สลับไปสลับมานะครับ ข้อที่ 4 ครับ exit ครับ exit ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า exit gracefully ก็คือ keep the door open คือถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะ yeah it was great meeting you อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหมือนกับ follow up กัน เพราะนั้นบางทีก็ต้องปิดด้วยแบบเออขอบคุณมากเลยนะ ดีใจมากนะ แล้วเดี๋ยวเรา follow up กันนะ แล้วอาจจะขอบคุณในสิ่งที่จริงใจนะบางทีจริงใจดีใจที่ได้เจอ ก็ขอบคุณเขาไปตรงๆนะครับ นี่คือ CARE นะครับ ลองเอาไปใช้ได้ครับ ข้อที่5ครับเขาเรียกว่า the follow up formula ก็คือเปลี่ยนจาก connection ที่เราเจอกันอะแบบชั่วคราว ครึ่งชั่วโมง 20 นาทีเนี่ยกลายเป็น relationship เขาบอก meeting someone once is not enough, the magic happens in follow ups magic จะเกิดขึ้นจาก follow up ซึ่งนี้จริงนะ ประสบการณ์ผมเนี่ยเจอครั้งแรกเนี่ยมันก็เหมือนเราเจอคนที่เราถูกใจอะ่ะมันก็แค่ชนแก้วกัน มันก็แค่speed dating กันอะแต่จะเป็นแฟนกันเนี่ยหรือจะคบหาดูใจกันเนี่ยมันคือหลังจากนั้นนะศิลปะในการ follow up ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเขามีตัวอย่างมาให้ 24 ชั่วโมงหลังจากนั้น 7 วันหลังจากนั้น 30 วันหลังจากนั้นทำอะไรไปดูกันครับ 24 ชั่วโมงหลังจากนั้น อย่าลืมครับส่ง message ไปครับ คุณมีcontact แล้วถ้าเป็นคนไทยก็ไลน์ฝรั่งก็ WhatsApp อีเมล ส่งไปครับ ถ้าเป็นไปได้คุณ take note อะไรไว้ในหัว คุณส่งไปสรุปนะครับ 2 ครับ ภายใน 7 วันครับ เริ่ม offer value ขออนุญาต follow up นะครับ ที่ผ่านมาแล้วเราอยากมี value บางอย่าง ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรา favor ให้เขาก็ได้นะครับ คือเราไม่ต้องเป็นสินค้าที่เราจะขายคุณ แต่ว่าเช่นสมมติของ Standard เราบอกเอ้ยเรามีรายการเรามีอีเวนต์แต่ว่าคุณลองมา ลง PR News เราก่อนไหม ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรา อันนี้ก็จะทำให้มันเกิดเรียกว่า ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เหมือนได้ทดลองใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ภายใน 30 วันครับเขาบอกถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ set up นะครับ a coffee meeting เริ่มกินกาแฟและ Zoom call ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ collaborative project บางอย่างที่เราอยากเริ่มทำกันนั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 ครับ เริ่มที่จะ leveraging digital networks and personal branding และ คือตอนนี้เนี่ยมันไม่พอแล้ว คุณต้องทำเพิ่มเติมหลังจากนั้น คือสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง สร้างตัวตนของตัวเอง ผมในโชคดีก็คือมีรายการผมนะทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าการที่คุณจะทำให้ตัวเองมีตัวตนตลอดเวลา แล้วเวลาไปเจอที่ business networking ที่ไหนคนก็รู้จักคุณ มันคืออะไรครับ ใช่ครับ มันคือการ PR ตัวเองแหละ ต้องสร้างไว้บ้าง ถามว่าสร้างยังไงอ่ะถ้าง่ายที่สุดในโลกธุรกิจครับ คุณไปเปิดเลยครับ LinkedIn ครับ คือถ้านักธุรกิจวันนี้นะไม่มี LinkedIn เนี่ยก็ถือว่าน่าเสียดายนะ มันเป็น community ที่ตรงที่สุดแล้ว โดยเฉพาะ professional นะถ้าคุณทำธุรกิจ global ใน LinkedIn คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็ LinkedIn ก็ควรจะไปเปิดนะครับ หรือว่าการทำเรื่องอื่นๆ personal brand ของตัวเองนะคุณอาจจะลองคิดดูบ้างว่าเอ๊ะเพจ Facebook เราควรจะทำอะไรบ้าง ถ้าคุณไม่อยากทำ personal brand ของตัวเองแบบที่ทำเป็น account ของตัวเอง คุณอาจจะต้องมี media partner ใช่ไหมเช่น co กับสื่อบ้าง แล้วขอไปออกรายการนะครับอาจจะ 3 เดือนครั้งให้ข่าวที่ดีนะ ไม่ได้มาโปรโมตตัวเองให้ข่าวที่ดี เพื่อให้ตัวเองนั้น relevant นะครับกับในอุตสาหกรรมของคุณตลอดเวลา หรือไปจอยอีเวนต์นะครับขอโอกาสเป็น panelist บ้าง ขอโอกาสเป็น speaker บ้างนะครับก็จะช่วยทำให้ตัวตนนั้นมีแบรนด์มากขึ้นนะครับ และข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 อันนี้มันเป็นเหมือนจิตวิทยาในเชิง long term อ่ะผมแตะไปบ้างแล้วนะ การจะทำ network การทำ connection การจะทำเรื่องของ partner มันจริงใจครับ สุดท้ายนะ การทำธุรกิจคือการผูกมิตรครับ เพราะฉะนั้นการหา connection ผมต้องพูดตั้งแต่ตอนต้นนะ ดักคอทุกคนไว้เลยว่ามันไม่ใช่เพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง บทเรียนที่ผมเรียนรู้จากเจ้าสัวมากมายที่เก่งกาจ คิดแบบนี้หมดกันหมด ให้เขาก่อนเขาถึงจะให้เรากลับ แล้วจริงใจซื่อสัตย์ในสิ่งที่ทำมีมิตรในวงการธุรกิจดีกว่ามีศัตรูแน่นอนนะไม่มีศัตรูที่ถาวรบางครั้งก็กลับมาเป็นมิตรได้นั้นอยู่ที่เราวางตัวด้วยนะครับ ก็มีตั้งแต่การให้ก่อน การสร้างความซื่อตรงนะครับโปร่งใสเชื่อถือได้นะครับบอกแล้วลงมือทำจริงนะไม่ได้โกหกนะครับแล้วก็ความสม่ำเสมอในการทำนั่นเอง นี่ก็คือ 7 pillar ทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากกัน จริงๆ ก็เป็นหลักการที่พื้นฐานนะไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนเลย แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอามาทำให้มันเป็น framework จริงจัง หรือว่าพูดกันแบบเป็นเชิงทฤษฎี ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และเกิดใครสนใจนะครับ ที่อยากจะทดลองเอาวิชานี้ไปใช้เนี่ยไปเจอกันได้ 4-5 กรกฎาคมนะครับ ที่ The Secret Sauce Business Weekend อีสาน 2025 ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ 10 Event ครับ